ก็ไม่มีอะไร ก็แค่แบบว่า อืม อะไรดีอะ แค่คนเขาพูดถึงไปไปโอดิโอ คนโก้ก็เขินน่ะ อืม อันนี้คลิปเต็มๆไปดูที่ช่องน้องได้นะทุกคน ความน่ารักของนางที่นางไปต่อผม เกาหลีเกาใจเนาะ เออ เกาหลีเกาใจ มุกบัดดี้ก็มาค่ะ ไปไหนไปไปเงาตามตัวทั้งๆที่ไปคนเดียว งงมาก งงทำไมก่อนเนาะ เออ เรื่องจริงที่ <laughs> เอ็นดูอ่ะทุกคน เงาตามตัวค่ะ ไปไปโอดิโอ อืม เห็นนุกก็ต้องนึกถึงปายเนาะ ไปทำผมไง ต่อผมเกาหลีเกาใจ หล่อมากพ่อ พ่อคุณเอ้ย หล่อวัวตายควายล้มค่ะ คือคนหล่อเนาะ ทำยังไงก็หล่ออ่ะ เออ แค่นี้เขาก็ตีกันจะแย่อยู่แล้วลูก เขาก็แย่งกันแบบ อืม เนาะ สาวๆเห็นกรี๊ดกราดวิดวายกระตู้วูก็คือแบบอยากได้อะไรอย่างนี้ เขามีเจ้าของแล้วไหม นี่เนี่ยแอคปั่นทำงานแล้วแอคปั่นทำงานแล้ว อืม เมียคนนั้น เมียคนนี้ แต่ไม่เห็นสักที ก็ไม่รู้สิเนาะ
ที่แบบ
อะไรครับ
ด้อยกว่ามุกผมเล่นกับปายอีกอะ
อ่ะขอสักหนึ่งมุก เอาแบบฮะอุจจาระแตกอุจจาระแตน
ไม่ได้ขำอะไรนะขำที่บอกว่า ขำที่บอกว่ามันเป็นมุกที่แบบว่าเขาอะแบบว่า ยิ่งกว่าที่เขาเล่นกับไม้
อ่านี่
คือผมเล่นกับปายผมเล่นกับเพื่อนผมอะมันมันเบบี้แล้วนะ
เออ
อันนี้เล่นบังคับให้เหมือนเหมือนมุกบังคับให้หัวเราะอะ
เออ เออขอสักหนึ่งมุกที่เล่นประจำ
ต่อพอก
ต่อผม เออขำจริงว่ะมีคนนั่งขำจริง
คำแบบอนาถา
เขาเรียกว่ามุกครอบครัว
มุกครอบครัว
มุกครอบครัว
ต้องครอบครัวเท่านั้นถึงจะเข้าใจใช่ไหมคะ
ถ่ายครอบ
ถ่ายคลิปโอ้โห เป็นไงครับมุกเขา ไม่น่าเชื่อ
สุดยอดแบบแบบโดนบังคับบอกโดนบังคับให้พูดอะ
อันนี้อย่างนาฬิกอก
นาฬิกา
กลับบ้านไหมวันนี้กลับบ้านไหม
เฮ้
กลับบ้านไหมคะ
กลับอยู่ครับ
กลับได้นะ อ่า นะคะ กลับบ้านเลิกเล่นมุกแป๊บนึง
ฮีไซเจ๊กหนอชายสี โอ้ยกูเมื่อย
ข้างหลังครับ
ภาษาอังกฤษก็ได้
เฮ้ยภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษก็ได้คุณคุณคุณพูดมาเลย
สีเหลือง
yellow
เตา
วุ้นจิ้นอะไรเนี่ย
เตาเตา
เอาใหม่
สีเหลือง
yellow
เตา
ร้อนจัง
อันนี้แสดงว่า แสดงว่าคำสุภาษิตนี้ได้เลย
ได้หมดเลยครับ <laughs> ได้หมด ได้หมดเลย
อย่างเข็นคก
ขึ้นภูเขา
มือไม่พาย
ตัดเท้าทิ้งไป
มือสิ
อายเขาจังเลยเนี่ย
โอ้พี่เขาถ่ายไปสามนาทีแล้ว
เดี๋ยวนะ โอ้ โอ้
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ ตัวตึง
ตัวตึงอะปวดทั้งเอวทั้งตูดตอนนี้ไม่รู้แยกแยกไม่ออกแล้ว
ตัวตึงยืดหน่อยค่ะ
เฮ้ย
ยืดหน่อยค่ะตัว
โอ้ยตกใจผมตัวเอง หา หา
หากันคืนคืน
หากันคืนคืน ดีนะไม่ได้อั้นเยี่ยวไม่งั้น
ทำไม
เยี่ยวเล็ดอะ โดนความฮาเข้าไปอะ เวลาปล่อยล่ะ
น้องเห็นเล็บที่พี่ส่งมา
ผีฟ้าเอ้ยบอกแล้ว
เฮ้ย มีคนมาซ่อมแอร์บ้านฉันด้วยอ่ะ ฉันว่าเล็กแน่ๆเลยอ่ะ อ่ะ
ผมไม่เล็กนะครับ
เพราะผมกินอะไรไปพรีเซนเตอร์เข้าก่อน
ก็บอกกินกาแฟสด
เห็นว่า